ประกบล็อกอยู่แล้วเขาอุ้ยยิงทะลุ
อ้าวทะลุหัวด้วยน้อง
เฮ้ย
เรียบร้อยใช่นะ
นี่ไง โอ้แต่ว่าเขาไม่พลาด
เอชฮะ ยิงโดนใช่ไหมเล่าเรียบร้อยเขาตะตุ่มไปที่เอฟแล้วไหลเข้ามาที่เบต้า double kill เก็บล็อกเก็ตไป
เรียบร้อยฮะเรียมาก่อนแต่ว่าโดนยิง trade ขึ้นไปก่อน
แล้วมาดูจังหวะนี้ของล็อกเก็ตครับดิสมิทไปดิสมิท
ขอสักสองขอสักสองดูโหดูแถบ
สองหัวแล้วจะเทวายลงมาล็อกเก็ตมาปาด headshot เขาซอยไปหมดนะ
เต็มข้อรอเต็มแข้งมาแล้วซอฟบอยบิกกี้ไม่ได้ถึงซอฟบอยหลุดเข้าไปดูแล้วซอฟบอยมาเปิดออนไฟใส่หัวอเลิร์แล้วลากกลับมาต่อเฮดช็อตใส่น็อตเอ็กดีตรงปากทางเข้าเอเมนนะ
ชนะรอบักกี้ด้านไหนแล้วบักกี้อัดใส่หนึ่งอัดใส่ไปสองนะโอ้โหแล้วเปิด ultimate มาเลยครับยิงใส่เรียบร้อยดี
โอ้โห
เลิศไปแล้วชนะ double kill เก็บเฟอร์คีแล้วเหลือคนสุดท้ายเบต้าเก็บไปหนึ่งเบต้า double kill มาแล้วเบต้ายิงเทอร์เลตอุ้ย
เฮ้ย แล้วยิงเธอเลยแขนโผล่แล้วสะบัดมา headshot สองนัดเท่านั้นแหละ
เฮ้ย กู้จริง
เอ้ย
โอ้โหแล้วเขายิงล่อเรียบร้อยเลยครับ
ทำไมทำงานน่ะ เอเซนา
ไปนะแล้วเขาเทลไวเข้ามาก่อนกันแล้วทียิงใส่โอ้โห
เฮ้ย
headshot ไปได้ครับ
คิดแคทวู่วามไปนิดหนึ่งครับแล้วทีจะสวนสโมกหรือเปล่าออกมายิงฟรีอีกครั้งแล้วที double kill ไปแล้วเป็นนิวเจนไปเก็บได้แล้วโนบอดี้ไปเก็บคิวบอยได้เหมือนกันแล้ว
เอ้า เฮ้ย
ของนิวเจนครับจะโชว์คลัชคิงได้หรือเปล่าแล้วนิวเจนยิงจังหวะ refresh เป้ามาสวยครับ แล้วซ้ายมือเห็นตำแหน่งครับตอนนี้ยังรอจังหวะอยู่19วินาที
โอ
โอ้โหนิ้วเจนผมบอกเลยว่าถ้านิวเจนกับทียิงไม่ถึง70ตัวเนี่ย ไม่ต้องถามหาถึงแน่ แต่กับซุปเปอร์เบรกโอ้โห ยังซวยฮะ
เฮ้ย บูมอยู่แล้วดูนิวเจนเก็บไปหนึ่งแล้วพี่บาสเดินออกไป trade kill มากับนิวเจนเงี้ยดูว่าโอ้โหช่วยกันดีเหลือเกินคู่นี้ แล้วลงมาเห็นเรียบครับ
เอาละครับเปิดอินเพรสมาเลยครับทีฮะไอ้นิวเจนครับต่อไป
เอ้า โอ้โห เฮ้ยแล้ว
เรียบร้อยฮะเรียบร้อยดีไหมนิวเจนเก็บเอ็กซี่ไปแล้วเรียบร้อยดีฮะนิวเจนจะ triple kill ไปนิวเจนยังคงต่อเนื่องไปเก็บ4นิวเจน